วิถีของคนเลี้ยงควายพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้นำกระบือ มาเลี้ยงคือเก่านั่นล่ะจ้า ก็สิมาเล่นเก็บผักกฐินบ้านเฮาไปกินแหน่ ถ่ายวิวธรรมชาติ อยู่เลาะๆหนองที่มาเลี้ยงทุกมื้อนี่ล่ะจ้า ชีวิตยายทองศรีก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สิมีการเลี้ยงเขาอยู่ซุมื้อเพื่อสิให้เขาได้กินอิ่มกินเต็มเนาะ ยายทองศรีก็ยังทำคลิปบ่ทันได้เก่งปานใดจ้า ก็สิมีกระบือกับนางอ้วนนี่ละ สิมาอยู่นำกันตลอดพี่น้อง ยามเขากินเขาก็สิเฝ้าอยู่จั่งซี้ ยามลงน้ำเขาก็สิเฝ้ากันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็สิมาหาคนแหน่ เฝ้าย่างนำก้นจนบางเทื่อ อันนางเพิ่มพูนก็ถอยจนสิเหยียบพู้นเด้พี่น้อง มาอยู่ตะเลาะขาเลาะจั่งซี้ล่ะ คันว่ามานอนข้างหน้าก็นอนจนเขาได้เอา เอาหน้าดุดออกเขาค่อยได้ย่างไป บางเทื่อก็ได้ นางอ้วนกับนางเพิ่มพูน นำชีวิตของการเลี้ยงกระบือ คู่กับนางอ้วน เลี้ยงใส่กันมาแต่น้อยแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เขาได้เจ็ดแปดเดือน นางเพิ่มพูน แต่ว่านางอ้วนนี่เลี้ยงมาแต่เกิดพี่น้อง เลี้ยงใส่กันมาแต่เกิดเลย ชีวิตแบบธรรมชาติจ้า